ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็อยู่สวนสับปะรดเหมือนเคยครับผม วันนี้พา
จำพาสปอร์ตแล้วเรามาแล้ว
ทีมงาน ตัดสับปะรดครับ นี่ ครับ
มาฮอดเขาก็แล้วพอดีแล้วครับ
วันนี้ตัดสับปะรด ส่งลูกค้า1 ตันครับ อันนี้จะเป็น รุ่นใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับประมาณ3 กิโลขึ้นครับนี่ครับ เป็นสับปะรด พันธุ์ปัตตาเวียครับ ตาเวีย มีหลายไส้ครับไส้เล็กไส้ใหญ่แต่นี่จะเป็นแปลงนี่จะเป็นมีแต่ไส้ใหญ่ครับ3 กิโลขึ้น นี่ครับ อยู่ที่ว่าประมาณ1 ไร่ครับ1 ไร่ พุ่นแหละครับเหลืองหุ้ยน้องตัด สุกครับ ตัด ราคาตอนนี้แล้วครับ ราคา ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมา นิดนึงครับ อยู่ที่10 ต้นๆครับ10 ต้นๆ แต่ละลูกกับลูกนี่ประมาณ3 โลขึ้นครับใส่พวกไส้นี่ครับ3 โล2 โล3 โลครับ ทีมงาน ลูกๆเพื่อนๆมาตัดซอยกันครับผมแปลงนี้ ทยอยตัดครับลูกใดสุกมาผมก็ตัดครับ เดี๋ยวผมพาชมเบิ่งครับ บรรยากาศ นี่พิกัดอยู่ที่ บ้านหนองปากตำบลหนองปากอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งให้เบิ่งถนัดเบิ่งถนัด นี่ ไส้นี่ประมาณ3 โลขึ้นครับผม3 โลก็ตกอยู่ที่ประมาณ30 กว่าบาท ครับ30 กว่าบาทโลละ10 ต้นๆครับ โล10 บาทต้นๆ อีกประมาณ 2-3 มื้อราคาก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะ สูงขึ้นมาแน่ เพราะว่าสับปะรดมันค่อนข้างที่มันจะหมดไป ครับ ราคาก็เริ่มจะสูงแล้วครับผม ตะกี้นี่ ราคาตกต่ำหลายเดือนที่แล้วครับ อันนี้เริ่มดีดขึ้นมาดีดขึ้นมาเพราะว่าผลไม้ มันค่อนข้างที่จะหมดแล้วเหลือแต่สับปะรดสับปะรดมันก็ เหลือหน่อยเพื่อนครับค่อนข้างที่จะ สูงขึ้นมาครับผม นี่ครับ โอเล่เป็นคน แบก ลูกใหญ่ประมาณนี้ แบกมานี่ประมาณ 30-40 โลอยู่ครับ มันจะลูกใหญ่ครับผม ใส่นี่ พวกค้าต้องการครับผมใส่ใหญ่ๆมันก็มีหลายไส้ไส้เล็กไส้ใหญ่ อันนี้จะเป็นใหญ่ไปออกจัมโบ้เลยครับมันไม่ได้ใส่ว่าใหญ่ธรรมดาครับจัมโบ้ เป็นเนื้อหนึ่งเนื้อสองครับ เป็นน้ำหนึ่งน้ำสองครับคือว่า อีก 2-3 มื้อครับ คือว่าขายได้ นานครับเอาไว้เก็บไว้นาน ได้ครับ ออกเขียวๆแต่ว่ามันก็สุกครับผมสุก พ่อค้านี่ชอบครับเขาเรียกว่าสุกเขียว ใส่พวกนี้สุกเขียว เอาไว้ขายไว้ได้นานครับได้นานพ่อค้ามัก เพราะเขาบางคนมันขายบดีอย่างเงี้ยครับขาย เขาก็เอาไว้ได้นานพวกเหลืองๆนี่ครับ 2-3 มื้อต้องขายให้หมดครับ
ไม่ลงนี่มีบ่เก็บ
พาเบิ่งนี่แต่ลูกใหญ่ครับ โอ้
บึกมารอรถละ
ครับมีแต่ไส้ใหญ่ๆ3 โล 2-3 โลครับขึ้นนะครับ สุกเลยนะครับมันบนเอ็นว่าเขียวๆนี่เขาเรียกว่าสุกเขียว
ก็ต้องไปเรียกว่าคุณ
ครับ ลูกใหญ่ นี่ครับบรรยากาศ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยครับผม
บ่ไว้ใจ เบิ่งตัวมันยากเบิ่งงานก่อน บ่ไว้ใจตัวเองเนี่ยบ่ได้ไว้ใจกูเนี่ย บอกลงนั่น
พาชมครับ อีกขายได้ไปเรื่อยๆครับผมแปลงนี้เขาทยอยขายออกเทื่อ 300-400 โลครับเพราะว่ามันสุกพร้อมกันครับ ถ้าปล่อยให้มันสุกเหลืองนี่มันก็คิด สุกมากเกินไปครับนี่ครับ ออกสีขนาดนี้ก็ใช้ได้ครับ ถ้าเขาปล่อยมันเหลือง บางทีมันสุกเขียวอย่างนี้ครับเขาต้องดีดเบิ้งครับ พวกคนตัดนี่ต้องมีประสบการณ์ ในการดีดฟังเสียงว่ามันสุกคือบ่สุก ต้องใส่ประสบการณ์แบบเดียวกับทุเรียนครับเคาะเบิ้งวันไหนสุกบ่สุกอันนี้คือกันครับเขาบ่รู้ว่าข้างในเห็นว่าสีเขียวเสีย บางคนว่ามันบ่สุกสิ ครับสับปะรดนี่มันมีสุกเขียวสุกเหลือง สุกเขียวนี่คือว่ามัน สุกภายใน มันยังบ่ออกสีออกเป็นสีข้างนอกมันบ่ออกเป็นสีเหลืองแต่ว่าข้างในมันจะเหลืองแล้ว แล้วมัน เวลาขายมันเอาไว้ได้นานครับขายได้หลายมื้อสิครับ ขายหลายมื้อมันก็ค่อยสิออกเหลืองบัดนี้ครับ พ่อค้าชอบครับพ่อค้าชอบ พวกเดินทางไปไกลๆ อันนี้จากหนองคายนี่เดินทางไป แถวตลาด ที่แถวปทุมธานีครับมันจะ บ่บอบช้ำครับ ครับ นี่ครับอันนี้คือเอายาฆ่าปกไว้ครับบ่ให้แสงแดด ส่องครับเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ลูกเสียครับผม ที่ผม แจ้งไป ในคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมาครับ นี่ครับแต่ละลูกก็ ตกอยู่ที่ 2-3 โลครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับแปลงนี้ นะครับ แปลงนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ มันขาย ยังไม่ได้จำนวนมากครับเพราะว่ามันทยอยสุกไปเรื่อยครับ เอาปล่อยมันสุกแบบเหลืองๆมันก็ โอกาสมันก็ บ่ดีปานใดครับ เอาแบบนี้สุกแบบนี้พอดีครับคนชอบ พ่อค้าชอบ นี่ครับ นี่ครับ มาค่อนข้างที่จะใหญ่เดียวยาว สะโพกใหญ่ครับ พ่อค้าชอบครับพ่อค้าชอบแบบนี้ เขียวใหญ่พวกตลาดใหญ่ๆนะครับ ชอบ หลายไส้ครับเพราะว่ามันหลายแปลงครับหลายแปลงแปลงที่อยู่ข้างหน้าเป็นแปลง เพราะว่าเขาตัดไปหลายมีดแล้ว มันเหลือแต่ไส้น้อยแล้วบัดนี้ครับดู นี่ครับ เป็นพันธุ์ปัตตาเวียสายน้ำผึ้งครับหวานฉ่ำครับพันธุ์นี้ ต้องได้นิ้วมือดีดเบิ่งครับดีดคือยังคล้ายๆทุเรียนครับเขาจะฟังรู้เรื่องว่าเป็น เนื้อน้ำหนึ่งน้ำสองเนื้ออย่างนี้ครับ เนื้อแปะเนื้อโป๊ะรู้หมดครับใช้ความชำนาญ อันนี้ก็ ไส้นี่น่าคิดได้อยู่ประมาณ100-200 โลอยู่ครับเอาทยอยตัดไปครับตัด ปล่อยสุกบ่ได้ครับปล่อยสุกแบบนั้นเหลืองๆบ่ค่อยได้ เพราะค่าเป็นเอาไว้หลายมืออย่างเงี้ย นี่ครับ ดีดเบิ้งครับดีดตับตับ นี่ครับ คล้ายๆแบบทุเรียนทุเรียนจะมีไม้เคาะสุกบ่สุก สุกจังไดอันนี้คือกันครับดีดเบิ้งครับ ใช้ความชำนาญ เสียงโป๊กโป๊กเสียงแป๊ะแป๊ะตึบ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  โป๊กโป๊กคือยังบ่สุกเถื่อ เสียงตึบตึบแป๊ะแป๊ะ มาแล้วกันนะ
แม่งมี3 โล 4 โล
นี่ครับผม มีแต่ไส้ใหญ่ครับไส้ใหญ่ๆเห็นไหมครับ สุก ออกสีแล้ว เห็นว่าเขียวสีมันจะออกสีคือว่าสุก บ่ออกสีกับสุกมีการฟังเฮาดีดฟัง ต้องถอด ถุงมือหรือว่าตัด หม่องที่ว่าเฮาดีดต้องเอาแบบต้องเอา นิ้วมือเนื้อๆครับดีดเบิ่งครับ ต้องหยิบฟังเสียง บางคนก็ใส่ไม้เคาะเพื่อนครับถ้าเป็นแผงสับปะรดจะใส่ไม้เคาะครับ เอาครับผมคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมกันใหม่ครับผม อย่าลืม กดติดตาม ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมนอนวนแล้ว <laughs> สวัสดีครับ